สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทุกท่าน วัน สิ้นเดือนนะครับสำหรับวันนี้ มาดูแนวทางกันต่อครับ มาดูแนวทางโค้งสุดท้าย แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของ บี แอนด์ วาย ครับ เลขเด่นบนเลขเด่นสองตัว สถิติเข้ามาแล้วสองงวดนะครับ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าเก้า งวดใหม่ก็ใบนี้ครับทุกท่าน หนึ่งทับสาม สองพันยี่สิบสอง เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็คือสองกับสาม สองกับสามนะครับคุณผู้ชมชอบแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ก็มารับไปครับ ถัดมามาดูแนวทางของจีบันกันบ้างครับ จีบันใบสีฟ้างวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ ของอาจารย์เข้าเก้าอยู่ตรงนี้ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มีสามหนึ่งแปดนะครับสำหรับใบสีฟ้า ตามนี้ครับสามหนึ่งแปด จากใบสีฟ้าครับมาดูใบสีเหลืองกันบ้างใบสีเหลือง งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับหลุดไป งวดใหม่ก็คือในส่วนตรงนี้ครับเลขเด่นของอาจารย์ก็มีหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่หกคุณผู้ชม สองแนวทางของแอดจีบันครับใบสีฟ้าแล้วก็ใบสีเหลือง ถัดมาครับ มาดูแนวทางของแอดสตางค์กันบ้าง เป็นแนวทางเสียวบนครับอาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้หนึ่งตัวพร้อมกับมีชุดสองตัวให้ด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าห้า เลขชุดของอาจารย์เข้าสองชุดครับเข้าคู่โต๊ดของอาจารย์มีห้าเจ็ดแล้วก็มีห้าเก้า งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้ว ก็คือใบนี้หนึ่งทับสามทับหกห้า เลขเด่นของอาจารย์ให้มาก็คือสามตัวเดียวคุณผู้ชม เลขชุดของอาจารย์ก็มีสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า แนวทางของแอสตางค์ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เลขชุดอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมตรงนี้สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า ถัดมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ท่านนี้กันบ้างผมไปเจอมาก็นำมาฝากผู้ชมครับ อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นมาให้สองส่วนนะครับ ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมเนาะ ส่วนแรกครับก็จะอยู่ในตรงนี้ มีสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์อีกส่วนหนึ่งก็ศูนย์หนึ่งสอง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผู้ชมห้าเก้าเจ็ด ของอาจารย์ก็ถือว่าเข้านะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็จะมีแนวทางเป็นเลขชุดมาให้ด้วยนะครับ ก็มีหกหนึ่งเป็นชุดสองตัว แล้วก็อีกสี่ชุดเป็นชุด สามตัวนะครับมีแปดหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งแล้วก็สี่หกหนึ่ง ในพื้นสีแดงตรงนี้มีสามชุดนะครับน่าจะเป็นชุดที่อาจารย์เน้นคุณผู้ชม ก็มีแปดหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็สี่หกหนึ่ง ถ้าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ด้านบนครับของอาจารย์ก็บอกตามนั้นคุณผู้ชมผิดถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้องป้องปาย แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็จะเป็นสูตรครับหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ ก็จะได้เป็นข้อมูลชุดสองตัวบนงวดใหม่จะอยู่ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชมสูตรของอาจารย์ทำได้เจ็ดกับเก้าหาอีกตัวมาใส่ตรงนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับข้อมูลนี้ ข้อมูลที่ผมลงให้ไปนั้นถ้าจะไม่ผิดน่าจะหลุดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างของแอด Pimmy ใครรอแนวทางของอาจารย์มารับไปครับมาแล้ว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเจ็ดครับหวยออกห้าเจ็ด งวดใหม่ก็ตรงนี้ครับหนึ่งทับสามทับหกห้า สิบหน่วยล่างของอาจารย์ก็มีศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้านะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับวันที่ชัดเจนคุณผู้ชม หนึ่งทับสามทับหกห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า จัดไปครับ ถัดมามาดูแนวทางของแอดหมูป่ากันบ้างสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง แนวทางสิบล่างที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับมีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เก้า หลักหน่วยล่างของอาจารย์มีสี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ จับเข้าคู่กันแล้วก็ได้แนวทางสองตัวล่างตรงๆ ใครรอแนวทางชุดนี้ไปรับไปนะครับแอดหมูป่า ต่อมามาดูแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันบ้าง เป็นข้อมูลเด่นล่างนะครับแล้วก็พร้อมจับคู่ อาจารย์ให้เด่นล่างมาตัวเดียวก็คือหนึ่งครับ เลขชุดของอาจารย์ครับแถวบนเป็นตัวเลขสีแดงครับมีหกชุดหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้า ไล่เรียงลงมานะครับถัดลงมาก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นตัวเลขสีเหลืองคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับสำหรับข้อมูลล่าง งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับ ถัดมามาดูแนวทางของอาจารย์พิชิตชัยกันบ้างครับ พิชิตชัยสุทธิโชค งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า เจ็ดห้าเก้านะครับก็คือใบนี้คุณผู้ชม ผมลงให้มาสี่งวดแล้วก็เข้านะครับ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบนี้ เรามาดูใบเต็มกันครับ พิชิตชัยใบ เลขเด่นของอาจารย์ครับด้านบนมีสามกับห้าด้านล่างมีสอง สี่ แปดคุณผู้ชม เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมีอยู่สองกลุ่ม ตามนี้ครับ แคปหน้าจอนำไปเก่งนำไปตัดกันดู ถัดมาครับเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีแปดครับหนึ่งมีนาคมหกห้า เงินเทวดางวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับแคปหน้าจอด่วนๆเลย หนึ่งมีนาหกห้าอาจารย์บอกว่าวิ่งบนแปดครับชุดเด่นก็มี ห้า หก แปด หก แปดแล้วก็ห้า แปด ชุดรองครับมีสาม เก้า ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด สาม เก้าแล้วก็เจ็ด หก แปด วิ่งล่างเก้าครับรองแปดชุดเด่นก็มีเก้า สาม เก้า หก เก้า แปด ชุดกันบนล่างครับมีสอง สาม สาม แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์แล้วก็เก้า สอง จะกลับมาเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเทียนกงครับมาแล้วมารับไป ใครรอแนวทางของเทียนกงมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรก ของอาจารย์มีห้าเจ็ดตรงนี้ เลขเด่นล่างของอาจารย์เข้าห้า งวดใหม่ครับก็คือใบฝั่งทางขวามือหนึ่งมีนาหกห้า เด่นบนครับอาจารย์ให้หกมาเลขชุดก็อยู่ด้านล่างนะครับใครพอจะมองเห็นก็แคปหน้าจอใบนี้ไปคุณผู้ชม ใบเต็มของอาจารย์ครับก็จะประมาณนี้ เด่นบนหกเลขชุดสองตัวก็มีสี่ หกกับสาม เก้า ชุดสามตัวมีสาม สี่ หกกับหก สาม เก้า ขยับลงมาด้านล่างครับเป็นข้อมูลล่างอาจารย์ให้เด่นหกมา เลขชุดก็มีสองชุดครับสามหกกับเก้าหก จัดไปครับคุณผู้ชมแนวทางของเทียนกง ต่อมาครับแต้มรวมล่างหนึ่งมีนาหกห้าแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ครับแต้มเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มีเจ็ด แปด ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ สาม เก้า งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะเข้าสองนะครับ หวยออกห้าเจ็ดคุณผู้ชม งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับ ถัดมาครับแต้มล่างของแอสซักมารับไปนะครับมาแล้วเลขเด่นแต้มของอาจารย์ก็มีหนึ่ง สอง สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด ศูนย์ ต่อมาครับแต้มสอนอบนนะครับ มารับไปนะครับแต้มสอนอบนแต้มเด่นของอาจารย์ก็มีแปด เก้า สี่ สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางแต้ม ร้อยสิบหน่วยนะครับแต้มรอสอนอของอาจารย์ก็มีหก เจ็ด เก้า สอง สาม หก เจ็ด เก้า สอง สาม ตามนี้คุณผู้ชมใบนี้แต้มร้อยสิบหน่วยนะครับ ถัดมามาดูแนวทางของชัยชุมแพกันบ้างครับหนึ่งมีนาหกห้าอาจารย์บอกว่าวิ่งบนแปดมาแน่นอน เลขชุดก็อยู่ด้านล่างครับ ต่อมาครับถ้ำใต้น้ำอาจารย์ให้เด่นหกครับเลขชุดก็หกสี่กับหกแปด หนึ่งมีนาหกห้า ใบนี้ครับคำชะโนดครับล่างสองชุดอาจารย์ให้เด่นแปดมาเลขชุดก็แปดสามกับแปดเจ็ด ถัดมาครับก็จะเป็นคำชะโนดอีกใบหนึ่งใบนี้อาจารย์ให้เด่นห้านะครับเลขชุดก็ห้าหกกับห้าแปด มั่นใจล่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับใบนี้อาจารย์ให้เด่นเจ็ดครับเลขชุดก็เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม ชัวร์จริงล่างครับอาจารย์บอกว่าวิ่งเจ็ดครับเจ็ดสามกับเจ็ดหก ตักเงินครับหนึ่งมีนาหกห้าอาจารย์ให้เด่นหนึ่งกับสามมาครับคุณผู้ชมหนึ่งกับสาม รับกินล่างครับแนวทางของแอสโซยุคุณผู้ชมมาแล้วนะครับ ลูดครับแปดศูนย์ถึงแปดเก้าครับทุกท่านแปดศูนย์ถึงแปดเก้า หนึ่งมีนาแนวทางของแอสโซยุ มาเก็บตกอีกหนึ่งใบครับทุกท่านใบนี้เป็นแนวทางตามล็อกครับสายเทพารักษ์ ล่างสูตรสามครับใครรอสูตรสามมารับไปมาแล้วนะครับผู้ชม แนวทางของอาจารย์ก็จะได้ตามสูตรนะครับจับเข้าคู่ ก็เห็นว่าเข้ามาก็สอง สาม สี่งวดนะครับอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ ผมยังไม่เคยลงให้นะครับ เจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับมีคุณผู้ชมถามหา งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับ เลขชุดของอาจารย์ที่จับมัดรวมจับเข้าคู่กันแล้วก็มีสอง เจ็ด สอง ห้า แปด เจ็ด แปด ห้าแล้วก็เก้า เจ็ด เก้า ห้าคุณผู้ชม มารับไปครับตามล็อกสายเทพารักษ์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ